หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อของการ แตกบิลนะครับ อาจจะเกิดกรณีที่ ลูกค้าต้องการแชร์กันจ่าย หรือว่าลูกค้าต้องการจะย้ายรายการ อย่างเช่น room charge นะฮะไปไว้อีกบิลหนึ่งเพื่อจะปริ้นเฉพาะ room charge สำหรับการเบิก วิธีการก็คือว่าอย่างเช่นห้อง 209 นะครับ ต้องการที่จะย้ายรายการ ง่ายๆของการแตกบิลก็คือว่าเราจะคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อสร้างบิลใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งบิล เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่าสร้างบิลใหม่ขึ้นมาแล้วคือบิล Extra นะครับสำหรับห้อง 209 เราก็จะย้ายรายการนะครับจาก บิลเลขที่ 11 มาเลขที่ 46 ตรงนี้นะครับ วิธีการย้ายตอนนี้เราแตกบิลมาแล้วนะครับ เราก็ไปที่เมนู เลือก Transaction Transfer เลือกห้องนะครับ ก็คือห้องในที่นี้ก็คือ 209 ไปที่ห้องเดียวกันก็คือ 209 แล้วก็เลือกจาก Folio 11 มา 14 นะฮะ แล้วก็กด Go เราก็จะย้ายเฉพาะค่าห้องหรือ room charge เนี่ยไปไว้ที่บิลใบนี้นะครับ ก็กด transfer หรือเราจะย้ายกลับเราก็คลิกตรงนี้แล้วกด transfer ก็คือย้ายไปย้ายกลับนะครับ จะเห็นว่าการย้ายแต่ละครั้งเนี่ยระบบจะทำประวัติไปด้วยว่ามีการย้ายอย่างไรบ้างนะครับ เราจะย้ายไปที่ห้องเดิม ทีนี้เราก็ย้ายเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูในบิลเลขที่ 64 ว่าหลังจากที่การย้ายไปแล้วเนี่ยหน้าตาบิลออกมาเป็นอย่างไร ไปที่เมนู Cashier Posting นะครับผม แล้วก็เลือกบิลเลขที่ 64 ก็จะเห็นว่าค่า room charge เนี่ยย้ายมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็น transaction transfer ห้อง 209 ไปห้อง 209 ก็คือห้องเดิม ก็จะเป็นประวัตินะครับ อันนี้ก็คือย้ายเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะปริ้นใบนี้ ให้กับแขกไปเพื่อที่แขกจะเอาไปทำการเบิก นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างบิลขึ้นมาอีกใบหนึ่ง เพื่อที่จะย้ายรายการจาก บิลเลขที่ 11 ไปเลขที่ 46 ทีนี้มีอีกเคสหนึ่งก็คือว่ากรณีที่ลูกค้าต้องการแตกมากกว่า 2 บิลนะครับ จะทำอย่างไร ก็คือเราต้องมาที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือก create new folio นะฮะ แล้วเราก็เลือกห้องก็คือ 209 ตอนนี้ 209 เรามี 2 บิลแล้ว คือบิล Master กับบิล Extra เราก็คลิกที่ห้อง 209 เราจะเอาบิลอีกบิลนึง อาจจะเป็นบิลที่เป็นบิล Restaurant นะครับ เราก็เลือก Restaurant แล้วกด Save กดโอเค การสร้างบิลตรงนี้เนี่ย ถ้าเราสร้างบิล Restaurant เนี่ย ถ้าระบบเชื่อมลิงก์กับระบบ e-restaurant ของเราเนี่ย เวลาที่ใส่บิลเข้าห้อง ค่าห้องอาหารจะเข้ามาที่บิลใบนี้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราไม่มีการสร้างบิล Restaurant ค่าอาหารจะวิ่งเข้าไปที่ Master Bill ให้นะครับ ตอนนี้เรามีบิลอยู่ 3 ใบแล้วสำหรับห้อง 209 เราก็จะลองทำการ transfer รายการจาก Master Bill นะครับ ไปที่ Restaurant วิธีการเหมือนเดิมครับ ไปที่เมนู แล้วก็เลือก Transaction Transfer นะฮะ จากห้อง 209 ไปห้องเดิมคือห้อง 209 กด Go จาก Master Bill นะไปที่บิล Restaurant กด Go แล้วเราก็เลือกนะว่าเราจะอะไรไปบ้าง เช่นเราจะเพาะมินิบาร์ไปนะครับ เราก็กด Transfer ก็จะได้บิลมินิบาร์มาอยู่บิลเลขที่ 47 นะครับ เวลาที่เราไปดูตัวบิลเลขที่ 47 เนี่ย เราก็จะเห็นว่าจะมีบิลเฉพาะมินิบาร์เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างบิลใหม่ แล้วก็ย้ายรายการเข้าไปในระหว่างบิลนะครับ